สวัสดีเพื่อนๆชาวไอทีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาแก้ปัญหาวิธี แก้ปัญหาการเข้า Windows ไม่ได้นะครับผม จากโค้ด Error ก็คือแจ้งว่า Windows ไม่สามารถโหลดไฟล์ winload.efi ได้นะครับผม แจ้งว่าหาไม่เจอหรือไม่สามารถเข้าถึงได้ ส่วน Error Code ก็คือ 0xc 06 ตัวแล้วก็ตัว F นะครับ จากสาเหตุนะครับผมก็คือไฟล์ winload อาจจะเสียหายหรือว่าไม่มีอยู่จริงนะครับผมแต่ว่าไฟล์ BCD หรือว่าเมนูที่สั่งให้ Windows Boot ไปหา winload ก็คือยังอยู่ ทีนี้เมื่อ winload ไม่มีอยู่จริงก็เลยขึ้นฟ้อง Error ประมาณนี้นะครับผม ทีนี้เมนูที่เราสามารถจะกดได้ก็คือเป็น F1 นะครับผมนั่นหมายความว่าไฟล์ winload อาจจะแค่เสียหายหรือว่าหายไปนะครับผมแต่ว่าไฟล์ Recovery หรือว่า Windows Recovery ของเรายังอยู่นะครับ เพราะงั้นเราจะกด F1 นะครับผมเพื่อที่จะไปซ่อมแซมหลังจากกด F1 แล้วนะครับผม เราก็จะได้เมนูก็คือ Choose an Option ทีนี้ให้เรามาเลือกตรง Troubleshoot นะครับ เสร็จแล้วให้เรามาเลือกที่คำว่า Advanced Option นะครับ เพื่อที่จะไปเลือกที่ Command Prompt นะครับทีนี้ผมก็จะเช็คให้ดูว่าไฟล์ winload ที่อยู่ใน Drive C Windows System 32 นั้น หายไปจริงหรือเปล่านะครับผมด้วยการพิมพ์คำสั่งนะครับ Windows System 32 นะครับผมแล้วก็ winload หลังจากที่เราพิมพ์คำสั่งนะครับผมเพื่อที่จะหาไฟล์ winload.efi เนี่ยระบบก็จะฟ้องนะครับผมว่าไฟล์ not found ก็คือไม่หาไฟล์ไม่เจอนะครับผมแปลง่ายก็คือหาไฟล์ไม่เจอ ทีนี้เราจะ แก้นะครับผมด้วยการเอาไฟล์ winload.efi ที่อยู่นะ .efi เนี่ย ไฟล์ที่อยู่ เอาไฟล์จาก winload จาก drive X นะครับผม drive X Windows System 32 เนี่ยก็คือไฟล์ winload ของ Recovery นะครับผมไปแทนที่ ของเดิมที่อยู่ในนี้นะครับที่มันหายไปเนี่ย ด้วยการพิมพ์คำสั่งครับ โดยการพิมพ์คำสั่งตรวจดูว่าไฟล์ winload ของ Recovery นั้นมีอยู่จริงไหมนะครับผมก็คือ มีนะครับผม ระบบฟ้องว่าเจอ 2 ไฟล์นะครับ ฟ้องว่าเจอ 2 ไฟล์ก็คือทั้ง winload ที่เป็น EFI กับ winload ที่เป็น EXE นะครับผม แต่ว่าเราจะใช้ winload ตัวนี้นะครับผมไปแทนที่เนื่องจากโค้ด error ก็คือมันไม่เจอตัวนี้นะครับ โดยการพิมพ์คำสั่งนะครับ พิมพ์คำสั่งก็คือให้ทำการ copy นะครับผม copy ไฟล์ winload เนี่ย ไปไว้ใน drive C นะครับผม หลังจากพิมพ์เสร็จก็ให้เรากด enter นะครับผม พอ enter เสร็จเนี่ย ระบบก็จะฟ้องนะครับผม ฟ้องว่า ได้ทำการ copy 1ไฟล์นะครับผม ทีนี้เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งก็คือแค่ไฟล์ winload หายไปเฉยๆนะครับผม ไฟล์ winload หายไปเฉยๆหรือเราอาจเผลอลบหรือไวรัสลบทิ้งนะครับผม ก็คือแค่ winload แค่ไฟล์ winload หายไปนะครับผม ก็คือไดรฟ์ C ก็คือยังอยู่ ทีนี้เราก็ในกรณีที่ copy ไม่ผ่าน เราก็จะตรวจสอบนะครับ ตรวจสอบด้วยการพิมพ์คำสั่ง พิมพ์คำสั่งก็คือ dir เว้นวรรคแล้วก็ c colon นะครับผม เพื่อที่ว่าไดรฟ์ C เรายังอยู่ครบไหมนะครับผม กรณีไดรฟ์ C ก็คือจะมี 1 นะครับ พวก Program Files นะครับผม แล้วก็ Program Files 32 มีโฟลเดอร์ user นะครับผม โฟลเดอร์ Windows นะครับผม ในกรณีที่ไดรฟ์ C ยังอยู่ครบเนี่ย เราสามารถที่จะ copy ไฟล์ winload นะครับผมไปแทนที่ได้เลยนะ ทีนี้จากการกระทำทั้งหมดเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับผมว่าจะสามารถเข้า Windows ได้ไหมนะครับ โดยการพิมพ์คำสั่ง exit แล้วกด enter นะครับ เพื่อออกจากหน้านี้ จากนั้นเราก็จะ ลองเข้านะครับผม กดที่ continue นะครับ เพื่อเข้าสู่ Windows เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับผมว่าจะได้ไหม ตอนนี้คือจะเห็นว่ามันใช้ได้แล้วนะครับผม Windows ของเราสามารถบูตเข้าได้แล้วนะครับ ทีนี้เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขหรือรายละเอียดต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในใต้คลิปอีกทีนึงครับ ว่าเงื่อนไขต้องมีอะไรบ้างนะครับ นะครับผม ทั้งหมดที่เราทำก็คือจะประมาณนี้นะครับผม ใช้งานได้ปกติ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับผม วิธีการแก้เข้า Windows ไม่ได้ Windows ฟ้องว่าไฟล์ winload.efi หายไปนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับผม ฝากกดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ